ผู้บ่าวนั่น เสื้อสีเหลืองกัน
ตายแล้วมึงสิได้เมื่อบ่ละมื้อแลง
ไม่อยากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดี FC ต้อมน้อย100 ล้านสุภูทุกคนนะครับผมพี่น้องนะครับผมตอนนี้คืออยู่บ้านพักนะผมอยู่ เอารถมาเก็บนะครับผมพี่น้องนะครับเอารถเจ้าของมาเก็บไว้นะครับ คือจะพา ทีมตลกพี่น้อง ทีมตลกของไอ้ แสงทองฟินแลนด์เนาะของนิลุยแล้วก็แม่ลี่นะผมตาตาแล้วก็หลายๆคนพี่น้อง แล้วก็คุณยายนวลก็จะไปหา ศิลปินในดวงใจด้วยพี่น้องคุณยายนวลก็จะไปด้วย แล้วก็แม่แอนเนาะครับผมคอตูมพี่น้องจะไปเดินทางไป ศิลปินภูไทยพี่น้องนะครับผมคือ เพิ่นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะผมเพิ่นรับเชิญไปนะครับผม คือ เราก็จะเดินทางกันพี่น้องผมเป็นอาสาเป็นโซเฟอร์พี่น้องนะครับผมขับรถให้เพิ่นนะครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวพี่น้องกำลัง นะครับผมที่บ้านพักนะครับผมกำลัง พากันเก็บของนะผมคือรถนะครับผมตอนนี้คือ บรรยากาศ ตอนประมาณ บ่ายๆพี่น้องนะครับผม กะสิ ไปกันประมาณ 6-7 คนพี่น้องนะครับ เต็มรถผู้ดีเลยนะครับเครื่องของอีก กับทีมงาน เพิ่นมาซอยเฮ้าพี่น้องเรื่องของเรื่องไอ้พ่อบี้เนาะพ่อบี้เพิ่นมาซอยนะผมเพิ่นมา ไอ้ขึ้นไล่สดกลุ่มปิดของแพรวพราวนะผม เฮาก็ไปซอยเพิ่นขึ้นนะครับผมเฮาก็กลับ ไปกลับมาเนาะ คือบ่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งนะผมก็เลยถือว่า ถ่ายคลิปไปนำทางหรือว่าไอ้ นู่นนี่นั่นพี่น้องเบิ่งเนาะนะครับเดี๋ยวไปถึงงานก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงหรือยังไงก็ไม่รู้นะผมบางทีก็บ่กล้าไปถ่ายในบ้านพักเพิ่นนำนะครับผมก็ เพิ่นก็มีช่อง YouTube หรือว่ามีหยังคือกันก็บ่กล้าถ่าย ตอนนี้ก็คือเปิดคลิปไว้พี่น้องนะครับผมกำลังจะขับรถอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ พี่หนุ่มอยู่ไหมวะ ครับผมพี่น้องก่อนเดินทางเนาะครับผมจะแวะเล่นกับไอ้ใส่ข้าวนะผมเป็นอยู่ออฟฟิศใหม่นะครับ โอ้ยโอ้เย็นเจี๊ยบเลย ครับผมโอ้เย็นเจี๊ยบเลยนะผมอยู่กับพี่หนุ่มครับผม พี่หนุ่มครับพี่หนุ่มแสงทอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แสงทองฟินแลนด์พี่น้องนะผม
สวัสดี FC ต้อมน้อยร้อยล้านทุกท่านนะครับ
นี่ครับพี่น้องเบื้องหลังอันที่ว่าเลิกงานมากครับ กับไอ้คนนี้แหละผมพี่น้องบริไทยพี่น้องมึงจะเทียคือ
<laughs>
หลังเสร็จภารกิจไอ้อันนั้นไอ้เนาะ
งานไลฟ์สด
งานใหม่สุด เฮากับไปซื้อ อาหารไม่กันกินพี่น้องก็ไปกับไอ้เพิ่นเลยประจำเลยพี่น้องทุกๆไลฟ์เลยพี่น้องนะครับผม
เข้าแผนกเดินได้ห้อง
เดินคือ พาให้ทุกคนครอบครัวกินนะผม
<laughs> ครับผม
ก็ มารบกวนไอ้หนุ่มแป๊บนึงผมสิจะเดินทางนะครับผม
อ๋อ
บีบใจปิ๊กปิ๊กปิ๊กแล้ว
ไปธุระ
เป็นครับภาพเพิ่นเป็นไอ้รับเชิญอันศิลปินผู้ไทยครับผม
ผู้ไทยโอ้
ครับผม
เดี๋ยวต้องนำไปเบิ่งหุ่นอีกกันวะนี่
ครับผม
เอาพี่น้องอย่านำไปเบิ่งหุ่นนะครับเด้อทีเด้อ
ครับ ครับผมนี่คืออันนี้ละอายุอันการตัดต่อหรือว่าอย่างครับ คนนี้แหละพี่น้องให้บอสแพ้วกับเรากับบอสบิ๊กเนาะครับผมคือหน้าตาของเพิ่นไม่ส่องของเพิ่นเองคือพี่หนุ่มเนาะ
ครับผม ครับหนุ่มแสงทองฟินแลนด์
หนุ่มแสงทองฟินแลนด์พี่น้องนะครับผม
ครับผมฝากเลยนะครับเด้อฝาก FC ของ น้องต้อมน้อยร้อยล้านน้ำกด Subscribe ช่องหนุ่มแสงทองน้ำเลยนะครับเด้อ
ครับผมแล้วผมก็เดินทางนะครับพี่น้องนี่คือโต๊ะทำงานที่ทำงานใหม่นะครับผมใหญ่มากพี่แล้วนะครับผมออฟฟิศเพิ่นนะครับผมก็สิเดินทางนะครับผมแวะมาหาไอ้ไส้เข้านึงนะครับผมก็เดินทางแล้วนะครับผม โอเคไอ้
ครับผม
ไปครับ
ครับเดินทางปลอดภัย
ครับผม ครับผมครับผมพี่น้องเขาเดินทางแล้วนี่ลุย สั่งส่งข้อความมาบอกเมื่อกี้นี่แล้วยังกันนะพี่น้องระหว่างที่รอพี่น้องเนาะนะครับ เราก็จะเดินทางกันเลยนะครับผมเดินทางกันเลยนะครับ เพิ่นเซตมาบอกพี่น้องมันสวยแล้วนะครับเพิ่นก็เดินทางมาบอกนะครับตอนนี้กำลัง คือรถรอเต็มเรียบร้อยแล้วผมพี่น้อง มีใครไปบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน รถกันเลยนะครับผมพี่น้อง เป็นคนขับเป็นโชเฟอร์พี่น้องนะครับ เอา อิหยังบานนี่ โอ้ยปิดประตูก่อน ไปขึ้นหน่อยกับมานั่งบานเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
เอา
นี่หอดจักหน่อยหอดผู้เฒ่าคนนี้
คุณยายนวลก็มาพี่น้องโอ้ยคุณยายนวล
สวัสดีจ้า
พี่น้อง
เดินทางแล้ว
พาเพิ่นเป็นเบิ่งศิลปินในดวงใจเพิ่นพี่น้องพาไปหาบาวี่ พาไปหาบาวี่พี่น้องนะครับ ไอศิลปินในดวงใจของคุณยายนวลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมัก
อืม
ตะกี้เพิ่นเคยเล่นบ่แม่นว่ายาย
ฮะ
ตะกี้เคยไปมักเราบ่เคยเบิ่งเราประจำแม่นบ่ เคย
เปิดเพลงเปิดล่ำเล่า
โอ้เปิดเพลงเบิ่งก่อนล่ำเราตะกี้เนาะมักเราอันพี่น้อง
อืม ลำธรรมะ
โอ้วันนี้มีใครมั่ง โอ้ มีนิลุยพี่น้องนิลุยแล้วก็เอเล่ชาแนลพี่น้องลุยลุยแล้วก็แม่แอนนะครับผม
ค่ะ
ไปข้างหลังไปข้างหลังไหนมา
ศิลปิน
ปอนข้อเนี่ย ไอ อย่างแพรรี่ แล้วก็ซีทีมตลกสาวคนพี่น้องนะครับผมเราจะเดินทางกันที่คำม่วงนะพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะศิลปินภูไทยนะผมพี่น้องเดี๋ยวเราพบพอกันอีกเทื่อนึงนะผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเรากำลังเดินทางกันแล้ว ไอ คาดเข็มขัดด้วยนะครับ คุณยายใส่เข็มขัดน้ำนะครับใส่เข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับผม
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ครับผมเขาใส่เข็มขัดป้องกัน safety ทั้งตำรวจทั้งอย่างทุกคนพี่น้อง safety ทุกคนเลยนะครับผมเขาก็เดินทางกันเลยนะครับ ครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้คือ แวะพักรถพี่น้องหรือว่าเติมน้ำมันรถเนาะครับ ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันรถอยู่นะครับผม คุณยาย
จ้า
เป็นยังไงครับ เมารถบ่
บ่
บ่เมาเนาะวันเมารถปิ้งรถบ่สนอก
บ่สบาย
โอ้สำบายบ่เป็นหยังเคยนั่งหนาเที่ยวยาย
เอ้ย
แบบนี้เคยนั่งอยู่เนาะ
จ้า
โอ้เคยนั่งอยู่ครับผมจันเมารถปิ้งรถสนอกกูเฒ่าเนาะ สบายมากคุณยายว่าสบายมากครับผม
ไปเอาแมสลงมานำบ่ลูก
ข้างหลังนอนรับแล้วพี่น้องส่วนหนึ่งหลับแล้วนะครับผม
เอาให้นางเอก
เดี๋ยวเราแวะปั๊มกันจะเข้านะครับผมเราเดินทางต่อเนาะ ครับผมพี่น้องนะครับณตอนนี้ก็คือกำลังเดินทางพี่น้องเนาะเดินทางกับ มีอุปสรรคเนี่ยพี่น้องนะครับคือฝนตกเนาะนะครับผมตอนนี้ฝนตก น้องมาร์คถ่ายให้เนาะตอนนี้ มีคนถ่ายให้ด้วยน้องมาร์คนะผมเป็นคนถ่ายให้นะครับ ตอนที่เดินทางพี่น้องครับเรื่องกินเขาบนรถด้วยเนาะซื้อเขามากินทั้งบนรถพี่น้อง คุณยาย บ่หิวหมากบ่ครับ
หิว
กินยำเลยยำหมากเลย
จ้าจ้า
<laughs> ยันหิวหมาก <laughs> พี่น้องนะครับผมขึ้นตอนนี้เดินทางฝนตกสุดทางพี่น้อง ไก่ฮอดแล้วตอนนี้ถึงสมเด็จแล้วพี่น้องสมเด็จกุชินารายณ์ห้วยพึ่งแล้วก็ คำม่วงเนาะพี่น้อง ไกลถึงแล้วครับเดินทางกันนะพี่น้องโอเคโอเค ครับพี่น้องตอนนี้ฝนตกแรงมากนะผมตอนนี้นะครับ ฝนตกแรงมากพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะผม ฮอตแล้วนะครับตอนนี้กำลังเข้าไปนะครับผม บ้านพักที่เรียบร้อยนะครับผม ครั้งแรกพี่น้องตะกี้ได้เคยผ่านมาซื้อนะครับนี่คือครั้งแรกนะผมที่จะเข้ามานะครับ ตะกี้ก็มีตะกี้ผ่านได้ซื้อนะครับ แล้วมาพบพอเจอกันนะครับ บรรยากาศ ศิลปินภูไทย ครับผมพี่น้องนี่ตอนนี้ฮอตแล้วนะครับผมฮอตแล้วฮอตแล้วนะผม ฮอตแล้วถึงแล้วนะผมพี่น้องนะครับฮอตแล้วนะครับ โอ้ยเมื่อยไหล โอ้เนี่ยยี่วีในพ่อวีมาแล้ว ไม่เห็นเอา พี่น้อง นะครับผม คุณพ่อวีเห็นเลยยายผู้บ่าวนั่น เสื้อสีเหลืองกัน พ่อวีนะผมกำลังมา พี่น้องพาคุณยายมาคุณยายนวลดีเอ้ย คุณยายคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคุณยายเพิ่นอยากมาหาคุณพ่อวีพี่น้องเพิ่นเห็นมัก FC เนี่ยผมเพิ่นมักหลายทีนะ ครับผมพี่น้องนะตอนนี้พี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้องเพิ่งเข้ามานะครับเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นโดมที่ทำการแสดงพี่น้อง เพิ่งมาฮอดมาถึงกันนะครับผม โอ้แง่งๆพี่น้องแง่งๆ ที่ กว้างขวางแห้งพี่น้องนะครับกว้างใหญ่พี่น้องเป็นลานปูนเนาะพี่น้องเนาะครับ ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้ง เป็นเกียรติอย่างยิ่งพี่น้องที่ได้มาเหยียบเนาะที่ได้มาเยือนเพิ่นนะครับผม ใหญ่แห้งนะครับผม นะครับนี่คือบรรยากาศตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนนี้นะครับผม ตอนนี้นิลุยกะ เพิ่นกะ ไลฟ์สดอยู่กับพ่อวี่นะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ข้างในนะครับผม ตอนนี้ก็หอดมาถึงพี่น้องเพิ่งมาหอดมาถึงกันนะครับ เพิ่งมาหอดมาถึงกันตอนนี้ นิลุยก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับผม ข้างในนะครับผม พี่น้อง
ตายแล้วมึงสิได้เมื่อบ่ละมื้อแลง
พี่น้องนะครับณตอนนี้กำลังไลฟ์สดขายของนะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดขายตั๋ว ขายตั๋วเป็น
น้อย
ครับ
1,900แล้ว
ไลฟ์สด
ไพ่พลังโอ้ย
พี่น้องกำลังไลฟ์สดขายตั๋วกันนะครับผม ต้องรอแม่สีมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยยุยยุยมันเรียกปากแบบฉันเห็น อย่าลืมนะจ๊ะซื้อบัตรจองตั๋วนะคะลิงก์ด้านล่าง
ครับผมพี่น้องนะผมมาต่อกันนะผมคือ ล่าสุดนะผมตอนนี้คือกลับบ้านแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วนะผม
วรภาคอ่างเลย
ฮะ
วรภาคอ่างเลย
โอเคคือกลับบ้านนะพี่น้องตอนนี้คือตอนที่ไปฮอดใหม่ๆนะพี่น้องคือ ไปไทยกับพ่อพี่นะผมกับน้องมากเนาะ ไปไทยให้เบิ่งนะครับแต่มันไทยไปเลยพี่น้องคือมันเสียงดังแล้วก็ติดลิขสิทธิ์เพลงด้วยพี่น้องนะครับผมคือเพิ่นซ้อมเพลงเพิ่นไลฟ์สดอย่างนี้นั่นก็ไปไทยกับเพิ่นอยู่แต่ว่ามันก็ ไทยไปเลยน้องมันไทยไปเลยนะครับคือเพลงเสียงดังมากนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาแวะปั๊มหลังเลิกงาน ของเฮาให้ตัวเองของเฮานี่คือลิขสิทธิ์เพลงพี่น้องเสียงดัง คือตอนนี้มาแวะปั๊มอยู่กุชินารายพี่น้องแวะปั๊มอยู่กุชินารายกินข้าวพี่น้องก่อนกลับบ้านแวะข้าวกินเซเว่นนะครับผมอาหารเซเว่นแล้วก็คุณยายนวลมาแวะกิน ว่าสิซื้อไอ้ข้าวให้กินพี่น้องเพิ่นบ่กินนะผมเพิ่นก็ได้นม ซื้อนมให้หนึ่งขวดหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็ ไอ้เพิ่น เป็นตุ๊กตาหน้ารถพี่น้องนี่ เป็นคนนั้นข้างๆเป็นตุ๊กตาหน้ารถพี่น้องเป็นนั่น เป็นหมู่เว้าสุดทางพี่น้องเพิ่นมานอนบอกนอนกับบ่นอนเป็นไดยายเป็นไอ้ คุณพ่อพี่เป็นไดประทับใจบ่
โอ้คุ้มค่าอยู่ข่อยคุ้มค่ามาอยู่ข่อยม่วน
โอ้ โอ้ม่วนพี่น้องเพิ่นมักหลายเพิ่นมัก
เออม่วน เออ
โดนได้แล้วเพิ่นได้เคยยินเคยฟังพี่น้อง เพิ่งเห็นโตเจ๋งนี่เทื่อที่สองว่ายายนี่
จ้า
เทื่อที่สองเทื่อแรกเพิ่นไปหาอยู่บ้านพักฟินแลนด์
จ้า
เทื่อสองก็นำมาหาเพิ่นอยู่นี่
จ้า
ฟ้อนหน้าฮ้านพี่น้องนี่
มักใจเรา
ฟ้อนหน้าฮ้านพี่น้อง เพิ่นม่วนหลายพากันฟ้อนหน้าฮ้านเพิ่นมักพี่น้อง
ตายบ่ล่ะ
ถ่ายได้อยู่
โอ้ยบิ๊กสิว่าได้เนาะ
ถ่ายบิ๊กเบิ่งแล้วบิ๊กหัวคืออยู่น้องหลาย เต้นหน้าฮ้านพี่น้องฟ้อนกับพ่อใหญ่วี
เออไป
ครับกับเพิ่นฟ้อนหน้าฮ้านกับพ่อใหญ่วีสมเพิ่นมัก สมตั้งใจมาเนาะ
แม่นสม
ดึกปานนี้พี่น้องตอนนี้ตี 2 ครึ่งตอนนี้บ่ทันได้นอนอยู่พี่น้องมักอีหลี บ่เมื่อยตัวแม่
บ่
ยาย
ซื่อๆอยู่
โอ้บ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่วิ่งรถตัวครับ
เออ
บ่เป็นหยังซื้อข้าวกินก็บ่กินพี่น้องตอนนั้นตอนไปฮอดก็กินข้าวแล้ว ไปถึงงานก็กินข้าวกินหยังแล้วก็ได้ก็กินนำกันนะพี่น้อง
คุ้มค่าหลายไปงานนี้คุ้มค่า
เออคุ้มค่าหลายเพิ่นว่า
ไปเห็นหม่องเพิ่นอยู่
หม่องเพิ่นอยู่
หยังโอ้เพิ่นอยู่จั่งซี้เพิ่นก็มักศิลปินเนาะเพิ่นเป็นคนมักศิลปินมักคือกันนั่นนะ
ครับ ครับ ครับ
แม่ก็มักศิลปิน
มักศิลปินเหมือนกัน โอ้ใช่อยู่ยายพี่น้อง เดินทางประมาณ3 ชั่วโมงพี่น้องเดินทาง3 ชั่วโมงยายนี่ทั้งไปทั้งกลับนี่ไม่นอนไม่นอนเลยพี่น้องบ่หลับบ่นอนเลย สมอยากมาอีหลี สมมาสมมักอีหลีเพิ่นเบิ่งหมู่นั้นเบิ่งหมู่นี่หลายคนเนาะยายเนาะ
จ้า
คนหลายแสงสีเขาเจ้าก็ใหญ่
โอ้
อันนี้คือวงหอยซื่อๆนี่ใหญ่นี่
ในโตหัวละฮะ
อันเฮาเห็นเมื่อกี้วงหอยส่วนซื่อๆนั่น
ไม่ใช่ค่ะ
ใหญ่ใหญ่กว่าก็มีเด้
อยู่ไส
หมายถึงว่าอันเพิ่นไลฟ์สดนี่เพิ่นไลฟ์สดซื่อๆมันวงน้อยนะถ่ายไปแสดงจริงนี่ แสดงจริงนี่คือใหญ่กว่าหันอีกได้ใหญ่
โอ้
ใหญ่กว่านี้อีกได้ไปที่เรานั่นใหญ่กว่านี้บักหลายเลยเด้ อันนี้คือไลฟ์สดซื่อๆเฮ็ดให้คนเบิ่งซื่อๆเฮ็ดน้อยๆนะ
แต่เราออกงานใหญ่
แม่นออกงานใหญ่กว่านี้อีกบักหลายเท่าดังแฮงกว่านี้พร้อม นี่คืออันเฮาบ่เห็นเมื่อกี้นี่มันน้อยๆซื่อ
โควิดแล้วมาเฮ็ดให้คนท้อเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับไอ้คนท้อซื่อนะครับถ้าทางใหญ่ก็ไปพักถ่ายรถใหญ่เด้อไปถ่ายทั้งรถก็ได้
จ้ะ
ครับผมถ้ากินนมกินหยังเราถ่ายทั้งรถ สู่เป็นสู่พี่น้อง สมอยากมาอีหลีคุณยายนวลเนาะนะครับ ผม สมอยากมาอีหลีนะครับ ผม
นะ
ครับผม ไปพักถ่ายรถใหญ่ ครับผมพี่น้องท่านผมกะเนาะน้องมาร์คพี่น้องนะครับ น้องมาร์คพี่น้อง มาแอร์กิน ลูกสาวหน่อยพี่น้อง ลูกสาวหน่อยไก่มานำลูกสาวไอ้หลานสาวไอ้เจยุ้ยพี่น้องก็มานะครับ
ห้าอย่างบ่ อะไรคนสอบ
เออแต่เขาต่อไปพี่น้องติดตามเพิ่นแผนกติดตามพี่น้องมาหอดกะแวะกินข้าวกันนะผมก่อนกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะแวะก่อนกลับบ้านกันนะครับ
หลังเลิกงานค่ะ
หลังเลิกงานนะผมหลังเลิกงานก็กินข้าวนะผมเดี๋ยวให้เดี๋ยวกินนี่
ก๋วยจับยวน บางเส้นก็มีได้บางเส้นผมมี
เออเขาท่าตัวละสดหอนเนาะเป็นไดได้มาเหยียบมาได้เยียนพ่อใหญ่วี่รู้สึก
บ้านหลังไงครับ มันเสียเสือผ่ามานำอยู่
เดี๋ยวอยู่นี่เห็นบ่
ยังอยู่เลย
โอ้ย กะ
เริ่มแบบเผลอถ้ามีแบบว่าแบบแก
ดีเนาะ กว้างขวางเพิ่นรับต้อนรับอย่างดีแม่น
แมนมีโดมมีหยังแบบฝนตกบ่ย่านอ่ะนะ
ก็ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเหยียบเวทีเพิ่นเนาะบ่ได้มาเหยียบเวทีเพิ่นเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะเขาเป็นลบนอก ซ่อม แล้วไปเป็นโยกโกเป็นตีเป่ากระมอมไข่นะคะ
อิหยังกบเถาอย่างนั้นหมดบอกไปแวงยังเพื่อน
แจ้งได้แล้วบ่ได้ขึ้นเด้อ
ฮะ
แจ้งได้แล้วบ่ได้ขึ้นเด้อ
เออเพิ่นถ่ายคลิปอยู่ให้ถ่ายก่อนซะ
ขาวหน่อย
เพิ่นคนดังจะไปหาเพิ่นดอก
เมาขาวหน่อยอัน
มีแต่เขาหน่อยเนี่ย
ก็
ครับผมพี่น้องครับตอนนี้คือ
3 นาที
กบเถากำลังกินเงียพี่น้องนะครับผม
เนี่ยตัวอย่างเที่ยงครับเลย
จอบ กูบ่ได้เมาดอกมึงบ่ได้กูดอกกูจะบอกให้
กบเถาพี่น้องกำลังกินเงียพี่น้อง
โอ้ย
กำลังกินขี้เดียน ไส้เดือนอัน แพ็ค
ดาวน้ำหนัก
อันนี่เนี่ยพี่น้อง ไส้เดือนอัน แปรรูปเนาะ
เนาะ
มันเป็นเส้นเนาะคือกันอยู่
กูสวยอยู่บ่เฮ้ย
สวยครับสวยสวยสวย
อยากกูอยู่บ่บัดนี้
ฮะ
อยากกูอยู่บ่บัดนี้
บอ
เอาขึ้นอยู่บ่อยาก
เรื่องสำคัญ
เอา
สวยโอ้ยนอนแม่อันนี้แม่นะเนี่ย
คือวางสั่น เป็นสำคัญมาสั่น
เราพักเบรกกินข้าว ส่วนที่หอดเพื่อนนะ
เป็นยังไงเด มาเยี่ยมเยียนกาฬสินธุ์ สินพุทธไทย
หอดไปอยากเงื้อ
เอามาให้แต่ยังนั้น
เอาอยู่ ก็จะอยากเงื้ออยู่เปล่าหมายถึงว่าบอก
เพราะว่า
อะ
มาเขาเดี๋ยวจะเกาก็กินค่ะมากาฬสินธุ์หนักก็ได้รถเสาเลย
ซื่อๆ โอ
เออ้
ย แม่มึงนี่น้อย
ล่าสุดอันขึ้นเต้ยอันที่แรกอันบัตรเตยล่าสุดพี่น้องกองอ้วกตัวกลอยว่ามันผ่าเสียตีนว่ามันผ่าสุดเขาเจ้าบน
หาบอกให้แม่ เอาเพื่อนเบิ่งที่หลัก
เมาขาวหน่อยพี่น้องนอนเอกแรกอยู่ข้างกัน
ชัดที่แรกสีที่แรกสีชัดแจกสามแม่สี่แม่สี
สามคนนั่นตัวสี่คน
บัดเทื่อนี่อันย่างไปหาอันยายโยโกะแม่โยโกะเพิ่นเอาค่ายออกของเพิ่นให้กินสองเบรกไงๆช้ำสองข้อมือนี่สองรอบต่อกันอวยมึงบ่ตายมึงย่อไปตัวเธอ
เมบเอ็ดเลด
เมบตัว บ่ตายให้มันพอไปตัวคนนี่
เออสวยดีบ้างไงแซ่บป่ะเฮ้ย
แซ่บอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาเกิดว่าสวยเลียราด
เป็นอย่างว่าจัน
นอนเอ็ดเมียนอยู่เลย
ตายค่ะตายอุ้ยต้อม มึงมาหาดูถูกศิลปินเด้อ
เออ
มึงมาตายขากูจะพาไปโรงพักด่วน
อิหยัง เป็นหยังล่ะ
หน่วยแจ้งตำรวจจับมึงเลยแล้วมึงดูถูกกู
บอกว่าดีรอดใส่หมดแรงไง
เอา
กวกหัวบ่
นอนบะนอนห้องกับต่อม
นอนห้างมั่วที่หลัง
อย่ามาหาเมา
คือใส่เสียงไว้เถอะ
เอายันไปนอนห้างง่วนเนาะบักฮานี่
น้อย
อย่ามาหาบาแฟนโอ้ยแฟนน้อย เมียน้อยเดี๋ยวนี้เมียน้อยควงพี่ขากินไหม
จะเมียหรือผัวเว้ย
อีแกก็เขียนเลยเด้อ
พวกขา
ผู้ใดเป็นเมียไผเป็นผัวสรุป
เอา
เอิ้นมือกัน
คุณเดชาเบิ้งคุณพี่ขา
ใส่
ฝนตกไหม
อ๋ออีพี่ขอบมือเจ็บอะ
ตาบอด ตกไหม
มึงเห็นบอกกูกลางห้องเหมือนบ้านแล้วเนาะ
เขาติดต่อมากบครับผมมาได้กบ
โอ้มาสิคะมาที่นี่ที่นี่ของเรา
กบป่งคนเลย
ครับผมโอเคครับพี่น้องนะครับผมพอหอมปากหอมคอเนาะหลังเลิกงานพี่น้องนะครับ คือ กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิเดินทางต่อนะครับผมสำหรับผู้กินอะไรก็สิออกทางเก่าก็มีพี่น้องบนรถเนาะ
ออกไปแล้ว
ออกทางเก่าก็มีพี่น้อง สำหรับเฮานี่ก็สิขอลาไปสำหรับก่อนนะครับ พี่น้องนะครับ ผมคือจะเดินทางต่อนะครับผมเดินทางต่อแล้วนะครับ คือ พบพ้อกันใหม่เนาะในไว้ไลฟ์สดไอ้กลุ่มปิด ในห้องมีพงเนี่ยวันที่26เจอกันอีกพี่น้องวันที่26นะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดของ คุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์พี่น้อง
เออ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งมากที่ได้มาเยือนถิ่นกาฬสินธุ์พี่น้องเป็นเกียรติมากที่ได้ขึ้นเวทีนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ จบไปสำหรับนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ